ไปที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าเพื่อไทยนะคะ ปรากฏว่า โพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดกำเนิดต่อมาจากพรรคไทยรักไทย ซึ่งก็เริ่มต้นขึ้นภายใต้ธรรมนูญปี 40 ที่ร่างขึ้นภายหลังจากวิกฤตการเมืองพฤษภาคม 35 ครั้งนั้นทหารทุกเหล่าทัพยอมถอยออกจากการเมืองกระทั่งไม่มีใครคิดว่าประเทศไทยจะมีการรัฐประหารอีกแล้วแต่ต่อมาเมื่อสังคมไทยเกิดความขัดแย้งแบ่งกลุ่มแบ่งสีอย่างรุนแรงไทยรักไทยพลังประชาชนกระทั่งถึงเพื่อไทยซึ่งยืนหยัดต่อสู้บนหลักการประชาธิปไตยมาโดยตลอดมาถึงวันนี้เรายังคงยืนยันบนหลักการประชาธิปไตยไม่เปลี่ยนแปลงการดำเนินงานการเมืองของเพื่อไทยครั้งนี้กับความพยายามคลี่คลายความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ยาวนานกว่า 20 ปีหัวใจสำคัญคือแต่ละฝ่ายยอมถอยออกคนละก้าวให้มาอยู่ในจุดที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชน พรรคเพื่อไทยต้องคิดใหญ่ด้วยใจที่ใหญ่ใจที่กว้างภายใต้สถานการณ์ทางเลือกที่คับแคบอย่างยิ่ง เพื่อไทยจำเป็นต้องทำงานกับความคิดความรู้สึกของทุกคนภายในพรรคอย่างมากเมื่อมองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าผลประโยชน์ของพรรคเพียงฝ่ายเดียวเพื่อไทยจำเป็นต้องแสวงหาทางเลือกที่ดีที่สุดและเป็นรูปธรรม ทิ้งท้ายนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของเพื่อไทยเรายอมเสียต้นทุนทางการเมืองบางส่วนด้วยความเชื่อว่า ทารกที่คลอดจากครรภ์มารดาล้วนผ่านความเจ็บปวดชั้นใด การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นย่อมต้องผ่านความเจ็บปวดชั้นนั้นเพื่อไทยจะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อพี่น้องประชาชนนะคะนี่เป็นการโพสต์ Facebook ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะคะ ขณะเดียวกันนะ เรื่องของการแบ่งเค้กท่านผู้ชมถ้าตามภาษาการเมืองก็คือการแบ่งกระทรวงแบ่งเก้าอี้กันใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานนี้คุณอนุทินเมื่อวานประชุมครม.ก็พูดถึงเรื่องนี้นะก่อนที่จะเข้าสู่การโหวตนายกครั้งที่ 3 เอ๊ะลงเอยกันยังไงแบ่งกันว่าใครทำหน้าที่อะไรว่าอย่างนั้นคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็เป็นพรรคแรกเลย ที่แถลงจับมือกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการเป็นประธาน ประชุมสสถึงความคืบหน้าการแบ่งโควต้าครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีกับเพื่อไทย คุณอนุทินในฐานะบอกว่าในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยเรื่องกระทรวงว่าจะได้รับมอบหมายให้ดูแลกระทรวงใดแต่ตนคิดว่าการหารือเจรจาเรื่องนี้น่าจะเริ่มขึ้นหลังวันที่ 16 สิงหาคมนี้ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเกี่ยวกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำ เมื่อถามย้ำว่าเป็นกระทรวงเดิมก็ได้ใช่หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าถ้าเป็นกระทรวงเดิมก็ทำงานได้ต่อเนื่อง ที่มันมีคำพูดออกมาว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้เพราะมันไม่โปร่งใสอันนี้รับไม่ได้มันไม่ใช่เราทำงานมีแต่ความโปร่งใสตรงไปตรงมาทุ่มเทถ้าจะเป็นเหตุผลที่จะไม่ให้กระทรวงเดิมก็ต้องไม่ใช่เรื่องความโปร่งใสเราไม่มีการกระทำใดที่ไม่โปร่งใสเอาไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกันค่ะ
คนรู้จักก็ถ้าเราคุยกับทาง พรรค แกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมได้เรียบร้อยนะครับ การนำเสนอ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็นการนำเสนอของพรรคแกนนำ จัดตั้งรัฐบาล ถ้าคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างแถลงร่วมกันแล้วก็ เสนอชื่อต่อที่ประชุมรัฐสภามันก็ต้องเป็นไปในรูปแบบนั้น ใช่ไหมทุกคนก็ต้องทำตาม ข้อตกลงตามกติกา ยิ่งมีเงื่อนไขมากมันก็ จะใช้เวลาใช่ไหมครับเราก็ต้อง รับฟังซึ่งกันและกัน นะครับมันไม่มีใครกำหนดอะไรได้ฝ่ายเดียวหรอกนะ มันไม่เคยมีการเคลียร์ไม่ลงตัวเนี่ยอย่าไปกังวลตรงนั้นนะ
แต่สำหรับภูมิใจไทยนี่คือเราน่าจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะได้4+4
ก็ มีการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถึงเวลาพูดคุยกันเราก็ต้องคำนึงถึง องค์รวมนะครับ
คือความต่อเนื่องของการทำงานเนี่ยในการสานต่อรัฐบาลต่อไปมันจำเป็นที่จะต้องแบบสานต่อจากงานเดิมเลยไหมคะอันนี้คือมันก็เป็นประเด็นสำคัญ
ก็ถ้ามันมีความต่อเนื่องมันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับไอ้เรื่องการตั้ง คือเวลาพูดคุยกันก็ไม่ควรจะมีการตั้งข้อจำกัดอะไรกันแล้วก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะ
แต่มันก็มีตั้ง
คนรู้จักกันทั้งนั้น
คือแต่ก็มีการตั้งคำถามอยู่จนถึงตอนนี้ก็ตั้งอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าคือแบบจะโหวตให้ก่อนทั้งที่ยังไม่ได้มีการตกลงกันเรื่องกระทรวงเรื่องอะไร
คงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับคงไม่ถึงขั้นนั้น
คุณอนุทินมีความคิด กับพรรคเพื่อไทยก็คือคุยกันได้
เพราะว่า มันก็ต้องคุยกันก่อนนะเนาะ
นะคะต้อง
ต้องคุยกันก่อน
คุยกันให้จบก่อนที่จะโหวตวันที่ 18
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าทำงานต่อเนื่องได้มันก็ดีนะครับ อย่างที่บอกไงครับว่า เราก็ต้องรับฟังเหมือนกันแต่ถ้าเหตุผลที่มาบอกว่า เฮ้ยอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวคุณจะขยายอิทธิพลหรือว่า อยู่กระทรวงเดิมมีคนพูดว่าไม่โปร่งใสอย่างเงี้ยรับไม่ได้นะถ้าคุยด้วยเหตุผลอื่นว่า มัน อยากจะใช้นโยบายของแต่ละพรรคมาทำบ้างก็มาคุยกันนะครับแต่ไม่ใช่บอกว่าพออยู่นานอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ
นี่นะคะก็ยืนยันว่าถ้าเหตุผลที่ต้องอยู่กระทรวงเดิมเนี่ยเขาโปร่งใสมาตลอดนะถ้าจะไม่ใช่กระทรวงเดิมเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปอีกเหตุผลใหม่นะคะแต่ว่ายืนยันว่าที่อยู่มาเนี่ยคือโปร่งใสนะคะแล้วก็ต้องคุยกันก่อนนะถ้าสมมติว่าจะโหวตวันที่18ใช่ไหมวันนี้16แปลว่าจะต้องคุยก่อนก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วไงเพราะว่า16แล้วก็17นะคะอันนี้ที่คาดการไว้ที่นักข่าวเขาถามว่าถ้าเป็นวันที่18เนี่ยก็ต้องคุยกันเรื่องของการแบ่งกระทรวงกันก่อนนั่นเองนะคะก่อนวันโหวตนะคะ ขณะเดียวกันฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะในฐานะรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะพูดถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกของสสพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่างไรนะคะก็ระบุว่าทุกคนในพรรคทราบดีว่ากรรมการ การบริหารเนี่ยพรรคชุดรักษาการก็มีอำนาจเต็มในการตัดสินใจอยู่แล้วเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะเพียงแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรรวมถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและหลักการของพรรควันนี้มีคนพูดจาเยอะแยะมากพูดจาส่งเดชทั้งที่ยังไม่ได้มีการคุยอะไรถือว่าเดาไปเองแล้วจินตนาการไปเองพร่ำกันพูดพร่ำกันคิดว่ารอให้ถึงเวลาก่อนนะคะเดี๋ยวไปฟังจากพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ
ไม่หรอกครับวันนี้เดี๋ยวอันนี้ขอดู ศาลรัฐธรรมนูญว่าจะ มีคำสั่งหรือวินิจฉัยยังไงก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมว่าทุกคนพูดชัดเจนแล้ว ว่าอำนาจของกรรมการบริหารชุดรักษาการเนี่ยกับสสที่มีอยู่เนี่ยมีอำนาจเต็ม 100% อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าการจะตัดสินใจ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมนะครับเพราะว่าอำนาจของ กรรมการบริหารที่มีเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีชุดใหม่เข้ามาก็ทำได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องดูที่ว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราก็ต้องมองที่ หนึ่ง ผลประโยชน์ของประเทศชาติ สองเนี่ยหลักการของพรรคด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีคนไปพูดจาเยอะแยะมากพูดจาทรงเดชอะ ทั้งที่มันยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือมีการอะไร คือเดาไปเองอะนะครับ เดาแล้วก็จินตนาการไปเองแล้วก็ไปพูดพร่ำกัน นะผมคิดว่าวันนี้รอให้ถึงเวลาก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณภาพจากดูรีพอร์เตอร์ด้วยนะคะพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่ได้ตอบชัดเจนนะว่าทิศทางการโหวตจะเป็นอย่างไรแต่ว่าจะต้องคุยกันก่อนนะคะรอฟังเรื่องของศาลแต่ว่า ผลของศาลเนี่ยออกมาแล้วนะแต่หลายคนก็คงจะแต่ละพรรคคงจะต้องไปคุยกันแล้วก็ต้องรอดูวันอีกใช่ไหมคะนี่ก็ยังเป็นรักษาการอยู่นะคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะอาจจะน้อยอกน้อยใจที่เหมือนพูดส่งเดชกันไปว่าอย่างนั้นนะคะจากคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ